การเลือกตั้งอบต.ที่ไม่ได้จัดมานานภายใต้รูปแบบชีวิตวิถีใหม่ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่ต้องซักซ้อมทำความเข้าใจเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงและอุณหภูมิในร่างกายสูงกว่าปกติใช้สิทธิ์เลือกตั้งในคูหาเลือกตั้งพิเศษที่แยกออกมาจากคนปกติโดยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะยกหีบบัตรเลือกตั้งมาให้ผู้ใช้สิทธิ์หย่อนบัตรถึงที่นี่ที่เห็นอยู่ก็เป็นการฝึกปฏิบัติเสมือนจริงของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่โดยเขาจำลองหน่วยเลือกตั้งขึ้นมาให้กับเหมือนวันจริงเลยนะครับคุณผู้ชมนี่บรรยากาศนี่ไม่ใช่วันจริงนะฮะเขาจำลองขึ้นมาแล้วก็แบ่งกลุ่มปฏิบัติงานของแต่ละหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเช่นตั้งแต่การตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตรวจสอบรายชื่อจ่ายบัตรเลือกตั้งดูความเรียบร้อยคูหาเลือกตั้งประจำหีบเลือกตั้งแล้วก็รักษาความปลอดภัยต่างๆครับ
เพราะว่ามีความกังวลคือ กลัวความผิดพลาดนะคะ เพราะว่าเราต้องมีความโปร่งใส แล้วก็ถ้าเราทำ ผิดพลาดไปเนี่ยก็จะอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ ดังนั้นก็การปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างต้องมีความรัดกุมมากกว่านี้ค่ะ การแบ่งงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายก็ต้องมีความชัดเจน แล้วก็ ให้มีความถูกต้องแม่นยำมากที่สุดค่ะ เพื่อถือว่าเป็นการ เลือกตั้งที่โปร่งใสบริสุทธิ์และยุติธรรมมากที่สุดค่ะ
ทางประธานกรรมการการเลือกตั้งตำบลโหล่งขอดก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการจัดในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับจึงเป็นการจัดการเลือกตั้งในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่และเนื่องจากไม่มีการเลือกตั้งมานาน 7-8 ปีทำให้ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยเลือกตั้งเกิดความสับสนไม่มั่นใจเกรงว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดครับ
แต่มันแปลกคือมันไม่เหมือนที่ผ่านมา <laughs> คือเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ก็คือแยกไป
ครับแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งครับ เสร็จก็ให้เขากลับเลยนะครับ
แล้วก็ต้องมีการทิ้งระยะห่าง
อ๋ออันนั้นมีแล้วครับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยคนปกติก็ต้องทิ้งระยะห่างอะไรต่างๆต้องห่างกัน เมตรหรือ2 เมตรหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ขณะที่ปลัดอบต.หล่งขอดก็บอกว่าที่ผ่านมาอบต.หล่งขอดใช้งบประมาณในการบริหารปีละประมาณ36ล้านบาทครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้าน โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็คุณภาพชีวิต ทั้งนี้เป็นไปตามแผนนะฮะแผนพัฒนาที่เราไปประชาคม ที่หมู่บ้านขึ้นมานะฮะซึ่งกำหนดขึ้นมา บรรจุในแผนนะครับก็จะเป็นทั้ง โครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตครับผม
สำหรับพื้นที่ตำบลหล่งขอดครับเป็นพื้นที่ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ หมู่บ้านเนี่ยเขาอยู่กลางภูเขาเลยครับมีประชากร 4,500 กว่าคนเกือบทั้งหมดอาชีพเกษตรกรนะครับทำเกษตรกรรมและที่ผ่านมาเคยมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินไปรุกแนวเขตป่ากับอุทยานแห่งชาติศรีลานานอกจากนั้นปัญหาหมอกควันปัญหาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมที่ยังไม่เพียงพอเป็นปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่เขาตั้งความหวังเอาไว้กับอบต.ชุดใหม่ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหามี 9 หมู่บ้านครับแบ่งการเลือกตั้งออกเป็น 11 หน่วยเลือกตั้งมีผู้สมัครแข่งขันตำแหน่งนายกชิงตำแหน่งนายกเนี่ย2 คนเป็นหน้าใหม่ทั้ง2 คนเลยครับซึ่งคนแรกเป็นอดีตข้าราชการตำรวจส่วนคนที่2เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ